จะดูค่ะ ว้าวเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆได้แล้ว ป๊าป๊า
หืม
ไม่ได้ก่อนป๊าป๊ามาเล่นรถมาเล่นรถแข่งกันได้ไหม
อ๋อไม่ต้องแข่งวิชาปั่นเลยเพราะว่าปั่น วันนี้ตัดหญ้าทั้งวันเหนื่อย อ่าวิชาก็ปั่นคนเดียวเลย
แล้วจะมาเล่น
อืม ถ้าถ้าเหนื่อยก็พอนะ
โอ้ โห อันไหนสูงกว่าเนี่ยรถแดงหรือรถอันนี้
อ่าคันนี้สูงกว่าสิคันโน้นมันเตี้ยอันนั้นสำหรับเด็กๆอันนั้นสำหรับเด็กสามขวบคันนั้นนะ
ก็ใช่ยังไงอยู่ห้าขวบครึ่งแล้ว
ฮะ
ก็ห้าบวกสามเป็นแปด
อ่าห้าขวบต้องขับคันนี้
อันนี้สมสมสมหมาเลย สมอันนี้ให้ใครอ่ะ
อันไหน
อันนี้